สวัสดีค่ะ ช่องพี่พิมสตอรี่นะคะ ในวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ ก็มีเสื้อที่ว่าเย็บขึ้นมานะคะ ช่วงงานซ่อมมันเบามือ นี่เป็นเสื้อแขนเลยนะคะ ผ้าเบาๆ ผ้าเบาๆนะคะ ใส่ในยามที่อุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ แล้วก็เศษผ้ามาต่อเป็นเสื้ออยู่บ้านนะคะ เสื้ออยู่บ้าน มาต่อ ขายราคาเบาๆค่ะ ก็ต้องเย็บได้เท่านี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้มาตัดเป็นเสื้อแขนเลยนะคะ ใส่สบายๆ สีเหลืองสดใสนะคะ จะรูดหน่อยๆตรงหน้าอกนะ ช่วงหน้าอกนะคะ เอาแขวนไว้หน้าร้านนะคะทุกท่าน กางเกงขาสั้นนะ ขาสั้นๆ ใส่สบายๆ ผ้าต่อนะคะ จะเป็นผ้าต่อ อันนี้ผ้าต่อ อันนี้ผ้าขาวม้าครึ่งหนึ่ง ผ้าขาวม้าครึ่งหนึ่งนะคะ ผ้าขาวม้าครึ่งหนึ่ง ก็ด้านหลังจะเป็นลายเต็มนะคะ ด้านหลังเป็นลายเต็มนะคะ แล้วก็จะต่อผ้าไว้ค่ะ ไม่ร่วงมาแล้ว ร่วงนะคะ เดี๋ยว ต่อไว้ แขวนไม่ค่อยดี อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ว่าเย็บไว้ยังแขวนไว้นะคะ ผ้าต่อค่ะ ตะเข็บต่อนะคะเนี่ย หลากสีค่ะ หลากสี ผ้าลายไทยนะคะ หลากสีเอามาต่อนะคะ ในยามที่งานซ่อมมันมีน้อยนะคะ เราก็เอามาแขวนตัดแขวนไว้ค่ะ สนใจก็รับกันไปนะคะ ในช่วงนี้อากาศอบอ้าวมากค่ะ อุณหภูมิสูงขึ้นแล้วนะคะ ความหนาวมันไม่มีแล้วนะคะ ความหนาวมันหายไปแล้วค่ะ ความหนาวมันหายไปแล้วค่ะ เป็นขาสั้นๆนะคะ ขาสั้นๆ ใส่สบายสบายต้นไม้ที่เอามาวางไว้หน้าร้านนะคะ ก็กรองฝุ่นเพื่อความสดชื่นด้วยค่ะ กรองฝุ่นนะคะ เพื่อความสดชื่น ไม้แหย่แย้นะคะ จำไม่ได้ หน้าร้านนะคะ เอามาวางไว้ เพื่อความสดชื่นนะคะ พี่พิมพ์ก็ขอลงเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ